3, 2, 1.
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.5 ทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาฝึกทำแบบฝึกหัดการบวกและการลบจำนวนเชิงซ้อนกันเลยดีกว่าค่ะ
ต่อไป การบวกการลบจำนวนเชิงซ้อน เหมือนเดิมเลยค่ะลูก ส่วนจริงบวกลบส่วนจริง ส่วนจินตภาพบวกลบส่วนจินตภาพ โอเคจบไหม ตัวอย่างเนี้ยมีคนมีคำตอบในใจแล้วว่า5บวก 3i
ขายแบบโอเวอร์
บวกด้วย4บวก 9i ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ
9บวก11
9 บวก 12 i
เอ้ย 12 9บวก 12 i
9บวก 12 i
ไอค่ะ
9บวก12 i
9บวก 12 ไอ
ข้อนี้ ตอบ 9บวก
9บวก
12i ก็คือส่วนจริง5บวก4นะคะ นักเรียนบวกด้วย3บวก 9i นะ ส่วนจริงบวกส่วนจริงนะลูก เอาส่วนจริง เดี๋ยวคุณหนึ่งไฮไลท์ให้ นี่คือส่วนจริง สีเหลืองนะ แล้วก็นี่คือส่วนจินตภาพ นะคะ เอาส่วนจริงบวกส่วนจริง ส่วนจินตภาพบวกส่วนจินตภาพจะได้ออกมาเป็น9บวก 12i เห็นไหมวันนี้เรียนเลขเบามากเลยนะ เด็กเด็กง่ายมากด้วยนะคะ บางคนอาจจะเสร็จแล้ว ไปดูข้อต่อนนี้ข้อนี้นะคะ ตัวอย่างข้อนี้นะคะ2บวก 4i บวกด้วย1ลบ 3i บวกด้วยลบ2บวก รูท 3i นะคะ นักเรียนดูส่วนจริงก่อนนะลูก ส่วนจริงคือที่คุณหนึ่งไฮไลท์สีเขียวอ่ะส่วนจริงนี้นะ ส่วนจริง ส่วนจริงนะคะ หนูเอาวงเล็บหนึ่งก่อนเลย ก็เป็น2บวก1ลบ2นะคะ แล้วก็บวกด้วยส่วนจินตภาพคือตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตรงนี้มีเครื่องหมายลบเอาลบมาด้วยนะคะ
จะได้เป็น4ลบ3บวกรูท3นะคะ วงเล็บปิด แล้วก็คูณกับ i ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็หาผลลัพธ์ของแต่ละวงเล็บได้เลยค่ะ
เท่ากับวงเล็บแรก2ลบ2เหลือ0เหลือ1นะ
หนึ่งครับ
บวกด้วยวงเล็บนี้4ลบ3เป็น1
หนึ่ง
หนึ่ง
นะคะจำนวนอตรรกยะติดมันไว้อย่างนั้นละลูกปล่อยมันไปก็ตอบแล้วค่ะข้อนี้
หนึ่งค่ะ
นะคะ ก็กลายเป็น1บวกด้วยวงเล็บ1บวกรูท 3i ค่ะ ตัวอย่างต่อไป ตัวนี้นะ4ลบ 5i ลบด้วย2บวก 2i ในกรณีข้อนี้ถ้านักเรียนกลัวพลาดนักเรียนคูณเครื่องหมายลบเข้าไปกับลูก แจกแจงเครื่องหมายลบเข้าไปให้เรียบร้อยก่อนนะคะคูณก่อนนะกลายเป็น4ลบ 5i ถอดวงเล็บเลยลูกเป็นลบ2ลบ 2i
ไป
นะคะ ลบ2ลบ 2i นะคะจากนั้นหนูก็ค่อยจัดการส่วนจริง ส่วนจริงกับส่วนจริงนะคะแล้วก็ส่วนจินตภาพกับส่วนจินตภาพ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ
2 ลบ 2 ลบ
2 ลบ 7 i 2 ลบ 7 i
7 i ค่ะ
ลบ 7i ครับ
โอเคค่ะข้อนี้ตอบ 2 ลบ
สองลบ i
7i ค่ะนักเรียน2ลบ 7i ใครตอบ2ลบ 7i พิมพ์ในแชทได้เลยค่ะ ข้อนี้ก็เหมือนกัน ใครจะพาครูหนึ่งทำพาเพื่อนๆทำ เปิดไมค์ค่ะคนนี้
ผมครับ
อ้าวเชิญค่ะว่า ถอดวงเล็บเลยนะขอถอดวงเล็บเลยนะ
ครับ
เป็น
เป็น-3บวก3i ครับ
ครับ
-4ลบ i ครับ
ลบ i ครับก็คือเอาเครื่องหมายคูณเข้าเลยนะคะแล้วไงต่อลูก
ครับ แล้วก็แยกเป็น-3วงเล็บครับวงเล็บ-3ลบกับ4ครับ
ลบ4ค่ะโอเคค่ะ บวกด้วย
แล้วก็วงเล็บ 3i ลบ i ครับ
3i ลบ i อย่างนี้อ่ะโอเคค่ะได้ออกมาเป็นอะไรลูก
-7บวกกับ 2i ครับ
ลบ7บวก 2i จบไหม
จบครับ
ข้อต่อไปใครจะพาทำ
มงคลมงคล
ม
มงคล
งคลถอดวงเล็บออกมาถอดให้หมดลูกมาจัดการมาพูดมา
ครับ -3บวก4
เดี๋ยวสิเอาทีละขั้นตอนก่อนสิเอาทีละขั้นตอน
ครับ
ถอดวงเล็บก่อน
-3ถอดวงเล็บครับ-3ลบ2 i
ครับ
แล้วก็กระจายลบเข้าไปในวงเล็บครับ
ครับผมเป็น
ได้บวก4บวก i ครับ
โอเคครับแล้วไงต่อลูก
แล้วก็วงเล็บเปิดครับ
ครับ
-3บวก4แล้วก็วงเล็บปิดครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ อ่าอันนี้มันลบ
เอา บวก
วงเล็บเปิดครับ
ละกัน บวกเอาบวกเป็นสูตรมันก่อน
แล้วก็-2i ครับ
ครับ
บวก i ครับ
บวก i ครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ
แล้วก็วงเล็บปิดครับ
ครับ ได้
ตอบ-1บวก i ครับ
-1บวก i เหรอ
เอ้ยตอบหนึ่งครับครูพูดผิด
ตอบ1
ตอบหนึ่งลบ i ครับ
โอเคตอบ1ลบ i ครับ ข้อนี้ใครจะทำเปิดไมค์ค่ะ เปลี่ยนคนบ้างนะให้เพื่อนบ้าง
ผม
เชิญค่ะทำยังไง มันง่ายมากเลยนะข้อนี้อ่ะเชิญพาทำเลยค่ะ
ก็เอาห้าบวก ถอดวงเล็บเลยครับผม
ถอดวงเล็บ
ห้าบวก3i บวก7i ครับ
บวก 7i อ่ะครับแล้วไงต่อครับ
ก็กลายเป็นห้าบวกกับ10i ครับ
5บวก 10i เพราะว่ามันไม่มีส่วนจริงใช่ไหมส่วนจริงมันมีตัวเดียวใช่ไหมลูก โอเค
ครับ
ก็เอาจินตภาพบวกกับจินตภาพ ข้อต่อไปใครจะพาทำ
ผมครับ
หนูค่ะ
เปิดไมค์ค่ะ
ผู้ชายใครอ่ะ
ผม
ผมคือใคร
นิวณัฐพล
อ่ะให้นิวนิวเป็นคนน่ารัก
นิด นิวทำอ่ะ
เขียนเป็น เขียนเป็น6 ลบ 4บวก2 i ครับ
6 ลบ 4แล้วก็บวก 2i ครับแล้วได้เป็นอะไรลูก
สองไอ 2บวก2 i ครับ
2บวก 2i นิวบวก 2ค่ะใครทำข้อนี้เสร็จแล้วบวก1ค่ะลูก ข้อต่อไปใครจะพาทำบวก3มันต้องยากแน่เลยครูให้3ไม่ยากหรอก ระดับม.5 ครับ
ผม
เชิญค่ะผมคือ
นิวตันครับ
มันต้องข้อนี้มันต้องนิวตัน พาเพื่อนทำเลยลูกทำยังไง
ถอดวงเล็บก่อนครับ
โอเคครับเป็นยังไงครับ A
A บวก bi บวก2บวก 5i ครับ
บวก 5i
เท่ากับ3 ลบ i
เท่ากับ3ลบ i แล้วไงต่อลูก
แล้วก็จัดกลุ่มครับ A บวก2
ครับ
A บวก2บวก bi บวก 5i
bi บวก 5i เท่ากับในเคสนี้เอาส่วนจริงเท่ากับส่วนจริงเลยลูก
ยาก เดี๋ยว
เคสนี้เอาส่วนจริงเท่ากับส่วนจริงเลย
ครับ เคสนี้ส่วนจริงเท่ากับส่วนจริงโอเคครับ
ครับ
ผมก็จะจัดรูปเป็น a บวก2เท่ากับ3ครับ
a บวก2เท่ากับ3ครับ a ก็เท่ากับ
แล้วก็ a เท่ากับ1
ครับแล้วไงต่อครับ
แล้วก็จัด bi บวก 5i เท่ากับ
b บวก
ลบ i ครับ
5 i เท่ากับ
ลบ i ครับ
ลบ i
B บวก5เท่ากับลบ1ครับ
b บวก5เท่ากับลบ1ครับ b เท่ากับ
ลบ6ครับ
b เท่ากับลบ6โอเคข้อนี้ A ได้ A ตอบ1แล้วก็ B ตอบลบ6นะคะ
โอเคค่ะ วันนี้ครูมีกรมาฝากทุกคนค่ะ 36 อก 1 สุดเซ็กซี่ 24 เอว 1 อันสุดสวย 35 สะโพกไหวใจระรวย รวมแล้วสวย 95 น้ำหนักคู่ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ